ในการเลือกเซลล์นั้นนอกจากเราจะใช้การเลือกด้วยเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าเลือกด้วยกล่อง Name Cell แล้วนะคะ เรายังสามารถใช้เครื่องมือ Go to เพื่อและ Go to Special เพื่อจะไปเลือกเซลล์ได้ด้วยอีกนะคะ ทีนี้วิธีการเปิดหน้าต่าง Go to นะคะ หน้าต่าง Go to นี้อยู่ที่ไหนบ้างนะคะหน้าต่าง Go to ก็จะอยู่ที่แถบเครื่องมือ Home นะคะ แล้วก็กลุ่มคำสั่ง Editing ที่ปุ่ม Find and Select นะคะ พอเราคลิกจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาเมนูนะคะ เราให้เราเลือกที่คำว่า Go to นะคะ ที่คำว่า Go to เนี่ยเราสามารถที่จะ พิมพ์ชื่อเซลล์ที่เราต้องการจะไปที่ตรงกล่องที่เป็นช่องว่างที่เป็นอยู่ใต้คำว่า reference นะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อเซลล์ที่เราต้องการจะไป อย่างเช่นพิมพ์ว่า A1 นะคะ A1 แล้วก็โอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าเซลล์จะไปถูกเลือกไว้ที่เซลล์ A1 นั่นเองนะคะ ทีนี้หน้าต่าง Go to เนี่ยนอกจากเราจะไปเลือกเปิดจากแถบเครื่องมือ Home แล้วนะคะ เรายังสามารถเปิดด้วยคีย์ลัดได้อีกนะ มีคีย์ลัด 2 แบบก็คือคีย์ลัด อันแรกกดทีเดียวที่ปุ่ม F5 นะคะกด F5 ปุ๊บ เปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ ก็จะสามารถทำงานได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้กดด้วย F5 นะคะ เราใช้คีย์ลัดกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ตัว G นะคะ Ctrl G ก็จะเปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในการใช้หน้าต่าง Go to นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดขึ้นมาใหม่ก่อนปุ่ม สมมติว่าเราไปที่ชีตที่มีข้อมูลจะได้ทดลองดูนะคะ ถ้ามาที่ชีตชื่อว่าเลือกเซลล์เนี่ย สมมุติว่าอยู่ที่เซลล์ G63 แล้วก็พอเปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมานะคะ F5 นะคะ เปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมา บอกว่าจะไปที่เซลล์ J70 อย่างนี้นะคะ J70 เดี๋ยวลองดูนะคะ ไปที่เซลล์ J70 ก็พิมพ์ลงไปในกล่อง reference นั้นนะคะ แล้วก็โอเคปุ๊บ เห็นว่า มันจะถูกเลือกมาที่ เซลล์ J70 นะคะ เซลล์จะถูกเลือกที่เซลล์ J70 แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาอีกที ค่ะ กด F5 เปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมา สมมติเราบอกว่าจะไปที่เซลล์ตั้งแต่ G63 ถึง J70 นะคะ เราก็โอเค G63 colon J70 ก็จะเป็นการเลือกช่วงเซลล์ตั้งแต่ G63 ถึง J70 นั่นเองนะคะ ลองเปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สมมติว่าเราจะ พิมพ์ สมมุติว่าตอนนี้อยู่ที่ G63 ถึง J70 แต่ว่าเราอยากจะขยายไปเป็นถึง J100 เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ reference ไปที่ J100 นะคะ แต่ว่าเวลาเราก่อนเราจะโอเคเราก็กดชิปค้างไว้ก่อนแล้วก็ค่อยโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเลือกช่วงเซลล์ตั้งแต่ที่เราคลิกไว้ครั้งแรก ไปจนถึงเซลล์สุดท้ายที่เราพิมพ์ลงไปในหน้าต่าง Go to นะคะ จากหน้าต่าง Go to ก็ จะมาที่หน้าต่าง Go to Special นะคะ หน้าต่าง Go to Special ก็จะทำงาน คนละแบบกับหน้าต่าง Go to เพราะว่าหน้าต่าง Go to Special เนี่ยจะเป็นการไปทำงานกับเซลล์ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ สำหรับการตัวเลือก Go to Special นั้นเป็นการเลือกเซลล์ที่มีความเฉพาะเจาะจงก็คือ เซลล์ที่มีสูตร อย่างเช่นเราจะเลือกเซลล์ที่มีสูตร หรือว่าเซลล์ที่เป็น ช่องว่าง หรือเซลล์ blank นะคะ หรือว่าเซลล์ที่ ถูกอ้างอิงมายังสูตร หรือว่าเซลล์ที่ ใช้อ้างอิงไปยังสูตรอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง ทำงานกันนะคะ กลับไปที่ชีตของเรานะคะมาอยู่ที่ชีต ตรงนี้นะคะ สมมุติว่า เดี๋ยวจะเลือกช่วงเซลล์ทั้งหมดไว้ก่อนนะคะ ช่วงเซลล์ที่มีข้อมูลเราเลือกไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราอยากจะไปที่เซลล์ว่างในช่วงนี้นะคะว่ามีเซลล์ไหนเป็นเซลล์ว่างบ้างนะคะ เราก็จะเปิดหน้าต่าง Go to Special ขึ้นมา ทีนี้หน้าต่าง Go to Special เนี่ย เปิดขึ้นมาได้ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือไปที่แถบเครื่องมือ Home แล้วก็คลิกที่กลุ่มคำสั่ง Editing แล้วก็เลือกที่เมนู Find and Select นะคะ จากนั้นเลือกที่ Go to Special นะคะ ที่ Go to Special เนี่ยเราลองคลิกคำว่า Blank นะคะ พอโอเคปุ๊บจะเห็นว่า เขาจะไปเลือกช่วงเซลล์ที่ว่างให้เรานั่นเองนะคะ เฉพาะในเซลล์ที่เราคุมไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตะกี้ไม่ได้เลือกคุมช่วงเซลล์ไว้ก่อนนะคะ เขาก็จะไปเลือกช่วงเซลล์ว่างของที่มีทั้งชีตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างต่อมาเดี๋ยวขอเปลี่ยนชีตเป็นชีตเลือกเซลล์นะคะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการที่จะไปที่เซลล์ที่ มีการคำนวณนะคะ เราก็จะเปิดหน้าต่าง Go to Special มา เพราะตอนนี้สมมติว่าทั้งตารางเราไม่รู้ว่าหน้าต่างเซลล์ไหนบ้างที่มีการคำนวณ เราก็จะใช้หน้าต่าง Go to Special เป็นตัวเลือกเซลล์ให้เรา เราเปิดหน้าต่าง Go to Special เราอาจจะเปิดจากการไปที่แถบเครื่องมือ Home แล้วก็ค่อยๆเปิดไปตามปุ่ม หรือว่าไม่งั้นเราก็กดที่ ใช้ตัว คีย์ลัดเลือกกด F5 อย่างนี้นะคะ เปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ปุ่ม Special ที่อยู่ด้านล่างซ้ายของหน้าต่าง Go to นะคะ พอเราคลิกก็จะเปิดหน้าต่าง Go to Special ขึ้นมานะคะ ที่หน้าต่างนี้นะคะตะกี้บอกแล้วว่าเราอยากจะไปที่เซลล์ที่มีการคำนวณ เพราะนั้นเราลองมาคลิกที่เซลล์ที่เขียนว่า Formula นะคะ เลือกที่ Formula นะคะพอโอเคปุ๊บ ทุกเซลล์ที่มีการคำนวณก็จะถูกเลือกนะคะ แล้วก็ลองมาดูเครื่องมืออื่นอีกนะคะ สมมติว่าคลิกอยู่ที่เซลล์นี้นะคะ เซลล์นี้เป็นเซลล์ที่มีการคำนวณแบบ array นะคะ array ซึ่งเซลล์ที่มีการคำนวณแบบ array เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะไม่สามารถแก้ไขเซลล์เดียวได้ อย่างเช่นจะพอคลิกเซลล์นี้แล้วกด delete เนี่ยจะไม่สามารถลบได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบหรือจะอะไรเราต้อง ทำไปพร้อมกันทั้ง array อย่างเช่นคลุมมาอย่างนี้ delete ก็ไม่ไป เพราะว่า บอกว่าเลือกยังไม่ครบทั้ง array จะทำงานต้องทำงานทั้ง array นั้นอันนี้เราอาจจะใช้ ปุ่ม go to special มาช่วยเราเลือกช่วง array เพราะเราไม่รู้ว่าช่วง array ช่วงนี้ไปถึงไหนบ้างนะคะ เปิดหน้าต่าง go to ขึ้นมาแล้วก็กดไปที่ปุ่ม special นะคะ ตรงนี้เราจะมาเลือกที่คำว่า current array นะคะ current array พอโอเคปุ๊บปรากฏว่า current array นี่มีอยู่แค่ 2 เซลล์นี้เท่านั้นเองนะคะ ค่ะงั้นถ้าเราเจอช่วง array แล้วเราสามารถที่จะ ทำงานกับช่วงของ array นั้นได้นะคะ สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงช่วง array ได้ค่ะ ลองมาอีกคำสั่งหนึ่งในหน้าต่าง Go to Special นะคะ กด F5 เปิดหน้าต่าง Go to ขึ้นมา แล้วก็ไปต่อที่ปุ่ม Special เลือกคำว่า current region นะคะ สมมติว่าตอนนี้เราคลิกอยู่ที่เซลล์ไหนเซลล์หนึ่งในช่วงของ ข้อมูล แต่ว่าเราอยากจะเลือกทั้งหมด ช่วงข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราเปิดหน้าต่าง Go to Special แล้วก็คลิกคำว่า current region นะคะ พอเราเลือก current region แล้วปุ๊บ โอเค ก็จะเป็นการเลือกช่วงข้อมูล ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาลองดูนะคะที่เซลล์ J68 นะคะที่เซลล์ J68 เนี่ยเป็นเซลล์ที่มีการคำนวณมานะคะ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเซลล์เนี้ย คำนวณโดยการอ้างอิงมาจากเซลล์ไหนบ้างนะคะ เราก็จะใช้ปุ่ม Go to Special เนี่ยในการเลือกเซลล์ที่มีการอ้างอิงมานะคะ เรากด F5 เพื่อจะเปิดหน้าต่าง Go to แล้วก็ไปต่อที่ปุ่ม Special นะคะ จากนั้นคลิกที่ตัวเลือกว่า Precedent นะคะ Precedent เพื่อจะไปที่เซลล์ที่มีการอ้างอิงมานะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะไปคุมเลือกเซลล์ ที่มีการอ้างอิงมาคำนวณในเซลล์นี้นั่นเองนะคะ ทีนี้สมมติว่าเปลี่ยนเป็นคลิกที่เซลล์ I68 แล้วเราจะลองดูว่าที่เซลล์นี้มีการใช้ในการคำนวณที่เซลล์ไหนบ้างนะคะ เราก็จะเปิดหน้าต่าง Go to Special ขึ้นมานะคะ คลิกกด F4 กด F5 จะเปิดหน้าต่าง Go to จากนั้นเรากดต่อที่ ปุ่ม Special แล้วเลือกที่คำสั่งว่า Dependence นะคะ Dependence ก็จะ พอโอเคก่อนนะโอเคเขาก็จะไปที่เซลล์ที่ มีการอ้างอิงเซลล์นี้ไปคำนวณนั่นเองนะคะก็คือเซลล์ J68 ซึ่งมีการเอาเซลล์ I68 มาคำนวณนะคะ